เอาปืนหายอ๋อกดคิวนี่นะ
อะไรอะไรเนี่ยเพื่อนเบอร์อะไรไปเนี่ย
ตกใจหมด
อะไรของเขา ไปเลยเพื่อน let's go let's go บวกบวกบวก โอ้แพนอย่างไวอะไรครับเนี่ยเขาไม่อยู่เองเลยเหรอ
ขอเขามาอยู่ด้วย
มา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  อุ๊ย อุ๊ย
กระสุนหมดช่วยด้วย
อุ๊ยใครบังเรา <laughs> เกือบตาย
กดว้าวคุณไงอ่ะ
อี อุ๊ยเอ้าโดนหัวสองนัดแตกเลย ตายแล้วสิอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง โอ้โหวิ่งหลบไปดิจิตอล เกินไปเปล่า
หายตัว
เกินไปเปล่า
หายตัวไปแล้ว ก็ยังงงอยู่ดีอ่ะ
งงกับเขานะครับ อุ้ยสกินปืนต้นไม้ต้นไม้ของพ่ออ๋อไม่ใช่
ไหน คืออะไรงงอยู่ดี ช่างมันเถอะ
อู้เหลือจะเชื่อยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ โอ้สวยสิ
แต่ไม่ชอบมันรีเลือดมันรีเลือดไม่ได้ เสียดายอยู่เหมือนกัน
ไปเลยตูมตูมตูม ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ไม่เห็น อุ้ย เจอน้องหมูป่าอุ้ยโอ้โห
อุ้ยนกน้อย เจอนกน้อย
เจ้านกน้อย เออหัวจะปวด เอ้า ปืนเดิมเก็บมาทำไม ตูมเป็นไงล่ะหัวจะปวดไปซะ หัวแตกเฮ้ย เออโอ้โหตานี้เล่นขึ้นตานี้เล่นขึ้น
อะไรอ่ะ มีสกินปืนไหม
<laughs> แล้วก็ว้ามันจะไปข้างๆ สีตายได้เนี่ย นี่แล้วก็วาร์ปอย่างนี้เห็นปะ จะวาร์ปมันอยู่ไกลวาร์ปไปอยู่ที่ไกล
เอาไปที่อันไกลที่สุดใช่ป่ะ
ๆใช่ใช่แม่นแล้ว
แล้วอันใกล้อ่ะ
อันใกล้ก็เป็นจุดวาร์ป จุดวาร์ปไงนี่จุดวาร์ปใช่ไหมนี่คือจุดวาร์ปนี่ก็คือจุดที่เราจะวาร์ปไป
อ่ะฮะ
ปรากฏมีปุ๊บมันก็วาร์ปอย่างนี้ไงแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ จุดที่เราวาร์ปไปก็คือตรงนี้
อ๋อ
敵残り1 名。
เอ้าเราสอนเพื่อน เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเพื่อนตานี้ชิวๆเลยเดินเล่น เฮ้ย แอบเข้าหลัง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 
จะลมป่ะ
ซีเข้าหลังเข้าหลังลูก
อ๋อมันต้องอยู่อุ้ย
หัวจะปวดไปซะ
มันต้องอยู่ในระยะด้วยเหรอ
ใช่
ต้นเกมมันเฟี้ยวอยู่นะ
Flash โอ้ Flash ไซคายอะ
ถ้ากดอันติแล้วมันยกเลิกอันติได้พี่
ตายเออ เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็เกรียนอยู่นะซีไม่ลองหน่อยเหรอ
ต้องรออีกหลายเรื่องเลย
เออโดนแฟดไปดิ อุ้ย โดนยิงเอวเป็นหนึ่งนัด บุกเลยบุกเลยซีบุกเลยบุกเลย
敵残り1名。
บุกเลยซีบุกเลยซีบุกเลย <laughs> อะไรเนี่ย
เกมนี้เพื่อนบูโหดจัดอะ
บุกยังโหด ช้าแล้วซีช้าแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยหัวจะปวดคู่ไม่นะ
นี่คือมันวาร์ปใช่ป่ะ
ใครวาร์ป
มันจะวาร์ปไปไหนไอตัวดำๆอะ
วาร์ปวาร์ป
ไอตัวโอ
teleport
เมนโอเมน
teleport ได้ วาร์ปได้ แล้วหุ่นป๋องแปงอะ
โอเมน
หุ่นป๋องแปงแล้วเป็นไร แฟลช บุกเลยสิ บุกเลยลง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 
敵残り1名。
เอ้าโอ้โหชนะชิวๆเลยอะไรเนี่ย ตานี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้ใช้อันติเลย
อุ้ยโอ้โหมีคนเล่นออฟคนเล่นโอพี
อุ้ย
คนเล่นโอพีเอาซีตุยซีตุยเย่ ซีตุยเย่เอาไงเอาไง
เวลาเพื่อนแบกได้อยู่
เพื่อนแบกได้ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเอานะ อุ้ย อ๋อเวทมนต์ของโอเมนนี่เอง มาโออุ้ย
กลับไปเล่น จำดีกว่าเจม่วง
ไอ้ม่วง
กลับไปหาเจม่วงดีกว่า
อุ้ยอ้าวเราตายไม่นะแต่เพื่อนแบกได้อยู่ เพื่อนแบกได้อยู่ใช่ไหม
เฮ้ย สกินเพื่อนอย่างที่อ่ะ
เอ้า เขากู้ได้ปะเนี่ย อุ้ยโอ้โห ไม่ก็บรรลุธรรม
โอ้เพื่อนไม่ตาย เพื่ออะไรอ่ะพี่ อ๋อ
เอ้ยเกินไปเป้าอะไรเนี่ย
เอา ไม่เห็นเป็นไปตามแผนเลย
ตามโย
มีสองคนเลย
รู้ตายแล้วจะได้เก็บ skin เลย
ใช่เดี๋ยวตามคนนี้ดีกว่ามัน skin ปืนเดียวกันอะ จะไม่ตายใช่ไหม อ้าตกใจ
โอ้
โอ้ตกใจจริงนะ
โดนกู้
อยู่ๆหมาอยู่ๆหมาโดดมา
มันเป็นเกมผีไงเพื่อนก็ต้องสแกนมันธรรมดา
ไอผี จับสแกร์
อุ้ยโอ้โห อ้อมอ้อมแล้วอ้อมแล้วสิ สู้
ไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย มาช่วยเพื่อนดีกว่า
ๆนั่นไงเรียบร้อยช่วยเพื่อน
A でキャリアダウン。
ถูกปะเนี่ย
คิดถูกปะเนี่ย เอ้าโดนหัวเฉย
อุ้ย
ยังไง คมคม เอ้าเพื่อนหัวจะปวด
残り1名。
สวยเอาซีตุยไม่นะซี จบเลย อุ้ยทำไมดูเดือดจัง
อุ้ยอุ้ย ตายหมดเลย
เกินไปอะเป่า
เฮ้ยเดี๋ยวไปหา
ตายขาเบี้ยวไปดิ เฮ้ย เดี๋ยวปิงปิงปิง เราปิง I'm sorry ไปแล้วสิไปแล้วสิ นี่เป็นไง ไปสิตัวเปิด เอ้าอุ้ยเกิน
ตัวเปิดนะตัวเปิด
ไปอะเป้าเกินไปอะเป้า
เนี่ย เปิดปะล่ะ สกินดีไม่ใช่เหรอครึ่งนะบอกก่อน
ใส่หมดใส่หมดใส่หมดจ้า ไม่ไหวแล้ว ไหนเปิด map ให้หน่อย เปิด map ให้หน่อยจะได้รู้ใครอยู่ตรงไหนจะได้ skill ถูก สี เฮ้ยมีคนแถบหลัง โอ้โหไม่ก็
อุ้ย
เอาสี ไม่นะ
เอาแล้วเพลง
เอาแล้ว
ตอนนี้
อยู่หัวจะปวด
敵残り1名。
หัวจะปวด หัวจะปวดไปหนึ่ง มีหัวจะปวดหัวอยู่หนึ่งคนอยู่หนึ่งคน โอ้ยอมให้ยิงเลยยอมให้ยิงเลยเมื่อกี้
งอ skin อย่างเท่
โอ้โหน่าสงสารเขานะครับ
ทุกคนมี skin กันหมด เฮ้ย เพลง
สีอุ้ยอุ้ยมังกรสีอะไรอ่ะ
ลองป่ะ
อุ้ยอุ้ยดู my god
เฮ้ยปังกรมังกรมังกรเพลง
โอ้ my god เกินไปเป้า
ทำไมสีเป็นอย่างเงี้ย
นะเป็นมังกรมังกรอะไรไม่รู้ช่างมัน อะไรเนี่ยเสียงสกินปืนเฉยอะไร แล้วเขาอ่ะ เสือปวด
เขาอยากได้ปืนนี้
เดี๋ยวหัวจะปวดใส่เลย
<laughs> ใส่คู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยโอ้เอาไม่น่าเลย เอาราคาได้ด้วยอะไรอ่ะ
มากับดักอ่ะ
เอามาหลัง บุกหลังเขาบุกหลัง เขาได้ปืนดีเขาได้ปืนดีกว่าเราแล้วไม่นะ เออตาย เขาบีปะเนี่ยบีชัวร์เลย
スパイクを設置。
ไม่ทันขาดคำ
เข้าไหนเนี่ย
บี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  ทางเชื่อมทางเชื่อมสิ ตาย
敵残り1名。
อุ้ยสีเข้าเลยเข้าเลยสี บวกเลยบวกบวกบวก
最後の一人。
กู เดี๋ยว ทันทัน
状況とは言えないな。
ทันทัน ทันนี่ ทันทันทันสิเออ
うまくいくと思ったのか。
ตื่น
เออเกือบแล้วอีกนิดเดียว
ฮ่าฮ่าเลยนะ
ฮ่าด้วย
ไม่เล่นแล้วเพลงโยนเกมมันเถอะ
จบเลย ไม่ได้นะ
โยนเกมโยนเกม
เฮ้ยเข้าบีเข้าบีเพื่อนมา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  ซิบโร ซิบโร เฮ้ยนี่ข้ามแมปเลยทีเดียว อะไรอะไรก็ไม่รู้แต่ยิงไปก่อน คือเนโต ไปโลดไปโลด สวยเฮ้ยเฮ้ย แวนดอลไปเลย เอสินะเอบุกกันบุกกันทุกคนนี่แหละ อันติ เอาแล้วหัวจะปวดกัน เอาจบแล้วสิ เกมนี้มันอีอุ้ยมังกรโอ้ my god โอ้
โอ้
สีตาย
ทำไม
ตายแล้วระเบิดเพื่อนตัวเอง
ไม่ทำไม
จบเลย
จบแล้ว
ตายแล้วระเบิดเพื่อนตัวเอง
เราก็จะโยนคิวซะหน่อย
โอ้ได้มังกร อะไรเนี่ย